สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม เศรษฐีโชคเก้าชั้นของเรา <laughs> น้องนำโชค <laughs> เศรษฐีโชคเก้าชั้น เมล็ดเขาเริ่มหลุดออกค่ะเพื่อนๆ คือเขาอยู่มานานแล้วค่ะ แก่เต็มที่แล้วค่ะ ก็เริ่มหลุดออกมาค่ะเพื่อนๆ กำลังจะหลุดออกเยอะเลยค่ะ ให้เพื่อนๆดูค่ะ เราก็เก็บใส่ตะกร้าหลายเมล็ดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็อยู่กับเรามานานแล้วค่ะ ก็ให้เพื่อนๆชมเมล็ดของเขาค่ะ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้ค่ะ เมล็ดของเศรษฐีโชคเก้าชั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บเมล็ดของเขากันค่ะ วันนี้ออกเยอะมากเลยค่ะ ที่กำลังจะหลุดออกเยอะมากเลย และให้เพื่อนๆชมค่ะ ทุกวันออกมาเยอะขนาดนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บเมล็ดของเขากันค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เขา เตรียมจะหลุดออกเต็มที่แล้วค่ะเพื่อนๆ นะคะ โชคเก้าชั้นก็เป็นไม้มงคลค่ะ ถ้าเขาออกดอกยิ่งเพิ่มความเป็นมงคลมากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อนๆ ของเราออกดอกตลอดค่ะ พอดอก เริ่มแก่ก็ออกมาใหม่ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าดอกนี้ออกมานานแล้วค่ะ จน เขาเมล็ดแก่เขาเริ่มหลุดแล้วค่ะ อยู่กับเรามานานแล้วค่ะ ดอกนี้นะคะ <laughs> ออกมานานแล้วค่ะ <laughs> โชคเก้าชั้นต้นนี้ก็อยู่กับเรามานานแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เศรษฐีเจ้าเก้าชั้นก็เป็นไม้มงคล ที่ให้คุณทางด้านโชคลาภค่ะเพื่อนๆ ยิ่งออกดอก เยอะยิ่งเป็นมงคลนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็เก็บได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะออกมาอีกค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราก็ เดี๋ยวให้เขาหลุดออกมาเองก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูค่ะ อันนี้ก็มีค่ะ เริ่มเริ่มจะแก่แล้วค่ะ เริ่มจะหลุดเหมือนกันค่ะ คือแก่เต็มที่แล้วค่ะค่ะเพื่อนๆ อันนี้ดอกออกมาใหม่ค่ะ เศรษฐีโชคเก้าชั้น ดอกของเขาพอได้อยู่อยู่นานมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีหนึ่งสองสามสี่ ห้า ห้าดอกค่ะ ดอกที่มีเมล็ด แก่เต็มที่ก็มีสองสองดอกค่ะที่แก่แล้วค่ะ ก็เริ่ม เมล็ดก็เริ่มจะหลุดออกแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็หลุดออกเยอะแล้วค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนมาชม เศรษฐีโจ้เก้าชั้นของเราออกดอกค่ะ ดอกเยอะแล้วก็ อยู่ทนอยู่นานมากเลยค่ะ อยู่นานมาก ออกดอกตลอดค่ะ ทั้งปีค่ะ พอดอก เริ่มแก่ก็เริ่มออกมาใหม่ค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ ไม้มงคลของเราถ้าเราใส่ใจเขา เขาก็จะอยู่กับเรานานค่ะ เขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันค่ะ เหมือนกับเรานี่แหละค่ะ เหมือนกับคนนี่แหละค่ะ แต่ว่าเขาไม่ใช่คนแค่นั้นเองค่ะ เราดูแลเขาดีเราใส่ใจเขา เขาก็อยากอยู่กับเรานานค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม้มงคลของเราจะออกดอกตลอดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชม ว่านมหาโชคของเราก็ออกดอกค่ะ ออกดอกพร้อมกันสองดอกเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนดู โชคเก้าชั้นก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยดูโชค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยดูว่านมหาโชคกันค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆค่ะ